มุมมองสำหรับพี่อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะมันเป็นอาชีพที่พลิกชีวิตพี่จริงๆ แต่ถ้าเราไปทำไปนานๆเราจะมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัดอะค่ะ ไม่มีเพดาน พี่เคยประสบความสำเร็จนะคะ 50 ล้าน ชื่อพี่ตานะคะ ธัญศิตา ธรรมเที่ยงค่ะ อ๋อ เมื่อก่อนนะคะ พี่ก็ทำงานประจำเหมือนคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาทำธุรกิจเครือข่ายเต็มเวลาค่ะ จริงๆแล้วมุมมองสำหรับพี่อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะมันเป็นอาชีพที่พลิกชีวิตพี่จริงๆ แต่หลายคนไม่เข้าใจค่ะ เสียดายมากๆเลยนะคะ ธุรกิจนี้ค่ะ ถ้าคุณเข้าใจ คุณจะรักและศรัทธา แล้วก็รักธุรกิจนี้มากๆเลย พี่ตาเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ไปเรียนรู้ใน network เนาะ เราเรียนรู้แล้ว แล้วเราก็ถูกสอนว่าถ้าเราจะรวย เราต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ทีเนี้ยเรากลับมามองที่ตัวเรา เราเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีทุน ก็มีธุรกิจเดียวที่สามารถให้เราเป็นเจ้าของได้ นั่นก็คือธุรกิจเครือข่ายค่ะ แล้วก็เราถูกสอนว่าวันนี้ธุรกิจเครือข่ายอะตอนแรกๆทำแล้วมันยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปทำไปนานๆเราจะมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัดอะค่ะ ไม่มีเพดาน มันก็เลยทำให้เรามองเห็นเป็นโอกาส มันยากไหม มันก็ไม่ได้ยาก มันก็ไม่ได้ง่ายค่ะ อะไรที่เราอะใหม่ๆ แน่นอนค่ะ มันยากสำหรับเรา แต่ถ้าเราเรียนรู้และลงมือทำไปเหมือนเราได้ฝึกงานเนี่ย ทำประจำสม่ำเสมอเนี่ย มันจะทำให้เกิดความชำนาญค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเรา ข้อดีก็คือ 1 เราไม่ต้องมีต้นทุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนของการศึกษา ในเรื่องของทุนทรัพย์นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ แล้วก็ข้อที่2ก็คือวันนี้เราไม่จำเป็นต้องเก่ง เพราะที่เนี่ยทำงานเป็นทีม ทุกคนจะเหมือนช่วยเหลือกัน มีเป้าหมายเดียวกัน พูดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน แล้วมันก็เกิดสายสัมพันธ์แล้วก็รักกัน ข้อที่3มันก็คือทำให้เรามี connection ค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กับคน และได้รู้จักคนที่เขามีคนเก่งอะค่ะ วันนี้เหมือนเราได้ไปเจอคนที่เก่ง คนที่มีทัศนคติที่ดี คนที่มีโอกาสมากกว่าเราก็มาแบ่งปันในอาชีพเดียวกัน ซึ่งมันเป็นอาชีพที่สวยงามจริงๆ อ๋อ พี่เคยประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือรายได้นะคะ 50 ล้าน แค่ใช้เวลาแค่ 6 ปี เปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตค่ะ ไม่ใช่เพราะพี่คนเดียวนะคะ ครอบครัวญาติพี่น้อง แล้วก็สมาชิกที่มาร่วมกับเราเนี่ย ทุกคนมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พี่รักธุรกิจนี้ พี่ชอบธุรกิจนี้ค่ะ แต่วันนี้สิ่งที่พี่เห็นก็คือคนไม่เข้าใจธุรกิจนี้ค่ะ ก็จะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติก็คือแบบว่ามาทำธุรกิจนี้ด้วยวิธีคิดที่มันผิดๆ มันทำให้ธุรกิจมันผิดเพี้ยน วันนี้พี่มาเจอ Trueidea เรา เราฟังผู้ประกอบการของ Trueidea เขามีความคิดที่คล้ายๆกับเรา แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่อ่ะก็คือวันนี้ถ้าเรายังทำอะไรเก่าๆเนาะเราไม่ปรับตัวโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะเราได้ทำงานกับคนรุ่นใหม่ด้วยวิธีการใหม่ๆค่ะแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็จะไฟแรงแล้วก็เป็นวัยที่สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีคุณแม่เป็นที่ปรึกษาในธุรกิจนี้ซึ่งคุณแม่มีประสบการณ์ อ๋อบอกได้เลยค่ะหลายข้อมากๆเลยค่ะก็วันนี้ก็เพิ่งมาอยู่ก็รักค่ะสิ่งแรกก็อย่างที่บอกเนาะวิสัยทัศน์ของผู้ประกอบการอันที่สองก็คือที่เนี่ยค่ะมีโรงเรียนสอนธุรกิจมันจะทำให้นักธุรกิจที่เข้ามาที่เนี่ยค่ะเป็นมืออาชีพเพราะที่เนี่ยเราสอนทุกอย่างเลยคือเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของการ motivate กันเราสร้างนักธุรกิจของเราเหมือนการวางก้อนอิฐในการสร้างตึกนั่นหมายถึงความมั่นคงเพราะตอนนี้หลายๆนักธุรกิจที่ทำธุรกิจเนี้ยค่ะพากันย้ายค่ายย้ายแล้วย้ายอีกแล้วมันก็เสียหายเนาะแต่วันนี้ถ้าเรายืนหยัดแล้วก็มาสร้างตึกด้วยกันค่ะทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ ก็จริงๆแล้วอะค่ะธุรกิจเครือข่ายเป็นอาชีพที่เหมาะสมที่สุดในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเพราะธุรกิจเครือข่ายน่ะแค่คุณเดินเข้ามาแล้วตัดสินใจนะคะคุณก็มีรายได้แล้ววันนี้เรามี MLM เนาะธุรกิจเนี่ยมีหลายวิธีการที่ทำให้คุณนะคะหาเงินได้แบบสามารถที่จะมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัดอยู่ที่คุณมีเป้าหมายชัดเจนไหมคุณโฟกัสกับมันไหมคุณเอาจริงกับมันไหมคือจริงๆแล้วค่ะความสำเร็จเนาะในมุมมองของพี่ตาเนาะวันนี้ความสำเร็จของพี่ตาคือเราได้ทำงานในสิ่งที่เรารักทำงานแล้วเราเห็นปลายทางว่างานที่เราทำเนี่ยมันเติบโตค่ะแล้วก็สังคมที่เราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจเรามีความสุขค่ะ